건강하세요.
ทุกคนน่ากินมาก ขอขอบคุณรถนะคะ พี่เขาส่งรถมาให้ซอค่ะ ขอบคุณรถนะคะพี่จริงขอบคุณค่ะ
ข้าพเจ้านางสาวสุภพรนันทเดช และครอบครัวของข้าพเจ้าทุกคน ทั้งที่ไทยและที่เกาหลี รวมถึงญาติพี่น้องของข้าพเจ้าด้วย และกัลยาณมิตรของข้าพเจ้าทุกๆคน ที่รู้จักกันผ่านช่อง YouTube สะใภ้เกาหลี by Korea และเพจสะใภ้เกาหลีซอแฟนเพจ พวกเราทุกคนขอร่วมกันถวายน้ำชาร้อนๆและนมดอกไม้ธูปเทียนให้แด่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้า องค์พ่อพระพิฆเนศ องค์พระแม่อุมาเทวีและพระศิวะ และปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมา ขอให้ท่านทั้งหลายได้โปรดรับของไหว้ของถวาย จากลูกด้วยเถิดนะเจ้าค่ะ และวันนี้ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของลูก ลูกจะมาขอพรเจ้าค่ะ ขอให้ตัวลูกนี้ ตัวข้าพเจ้านี้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง รวมถึงครอบครัวของลูกด้วย ญาติพี่น้องของลูกด้วย และกัลยาณมิตรของลูกด้วยนะเจ้าค่ะ ขอให้พวกเราทุกคนนั้นทำกิจการงานใดก็ขอให้ประสบผลสำเร็จ ขอให้เจริญในหน้าที่การงาน การเงิน และด้านสุขภาพที่ดี ขอให้พรที่ลูกได้ขอไปเมื่อสักครู่นี้ จงบังเกิดผลสัมฤทธิ์ผล ณ บัดนี้ด้วยเถิดนะเจ้าค่ะ สาธุ
ทำไมคนเกาหลีต้องกินซุปสาหร่ายในวันเกิดนะคะ ซุปสาหร่ายสำคัญกว่าเค้กด้วยซ้ำนะคะทุกคนสำคัญมากห้ามลืมเลยนะคะ
깜빡했 어 요. 오 늘 빨간 색이 깜 빡했 어요.
ก็คือมีที่มาที่ไปนะคะ คือสมัยก่อนนะผู้หญิงเกาหลีเวลาคลอดลูกนะคะ
왜 서연 왜 일 어나요?
เขาจะต้องกินซุปสาหร่ายเพื่อบำรุงร่างกาย
얘기 이렇 게.
ฟื้นฟูร่างกายค่ะ แล้วก็เรียกน้ำนมได้ดีมากๆเลยนะคะ ดังนั้นการกินซุปสาหร่ายในวันเกิดของคนในบ้านนะคะ เพื่อให้แบบนึกถึงคุณแม่นะคะ ตอนหลังคลอดมาเนี่ยเขาดูแลร่างกายทำเพื่อเรามากขนาดไหนเพื่อระลึกรำลึกถึงคุณแม่นั่นเองนะคะ แต่ซอไม่ใช่คนเกาหลีเนาะแต่เรามาอยู่ที่นี่นะคะ คุณแม่นะคะแม่ย่านะคะ ก็จะทำให้กินเหมือนกันค่ะ ซึ่งซอก็จะได้กินฝีมือแม่ย่านะคะ มาหลายปีมากๆนะคะ 3 ปี 4 ปี กินปีไหนก็อร่อยทุกปีเลยค่ะ ซุปสาหร่ายก็ถือว่าเป็นหนึ่งในอาหารมงคลสำคัญที่สุดในวันเกิดนะคะ
생일 축하합니다.
아빠 이름. 아빠 이선 키워.
짱짜짜. 축하해요.
아빠 미소 행복 있어요, 약간.
행복 있어요.
얼굴 행복 있어요.
많이 먹어? 많이 건강하세요. 아, 맛있어요.
얼른 우리 가요?
건강하세요. <laughs> 감사합니다.
째고. 괜찮아요.
아이고 어떡해. 배고픈이 안 돼.
아니, 안 찌고. 처음 서연 한국 와요. 엄마가 계속 써요. ไม่เปลี่ยน 한국어.
안 바뀌어요.
음.
아.
와, 똑같네요.
똑같아요.
남편 왜 없어?
내일 올 때 지금
오고 있어 요.
오고 있어요.
괜찮아요. 선물 오빠 있다 봐.
ทุกคนคะ เมื่อปลายปีที่แล้วนะคะ ก็จะมีวันเกิดของแม่ย่าพ่อปู่พี่ชินด้วยนะคะ แต่ว่าซอไม่ได้ถ่ายคลิปลงในช่อง YouTube ให้ทุกคนดูเหมือนปีที่ผ่านมาเลยนะคะ เพราะว่าปีที่แล้วนะคะ แม่ย่าไปผ่าตัดหลังมานะคะ มีคนในบ้านไม่สบาย แล้วช่วงนั้นนะคะ เขาก็เลยถือคนเกาหลีเขาก็เลยถือเคล็ดกันค่ะว่าห้ามจัดงานรื่นเริงนะคะ ใดๆให้อยู่กันแบบเงียบๆนะคะ ก็เลยมีแค่กินข้าวกัน แล้วก็เงินใส่ซองให้ท่าน แล้วก็ตอนสายๆนะคะ ก็พาท่านไปกินข้าวที่ร้านอาหาร แต่กินกันแบบเงียบๆนะคะ ค่ะ ปีนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะ ปีนี้ก็เป็นปีที่ดีนะคะ ก็จัดงานวันเกิดได้ปกติเลยค่ะ และวันนี้นะคะก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของซอ ซอก็จะมาทำเค้กวุ้นกะทิดอกมะพร้าวกุหลาบแดงค่ะทุกคน ทำง่ายๆนะคะ แต่อร่อยอร่อยและที่สำคัญนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ
일어나질 않아서.
คนให้น้ำตาลละลายดีค่ะ แล้วก็ปล่อยให้หม้อเดือดสักพักหนึ่งนะคะ พอหม้อเริ่มเดือดทุกอย่างเริ่มละลายดีนะคะ ปิดแก๊สยกลงได้เลยค่ะ แล้วก็นำมาเทลงในดอกกุหลาบนะคะ กุหลาบมะพร้าวนะคะ หยอดลงไปในขณะที่น้ำยังร้อนๆอยู่ได้เลยนะคะ และซอก็จะไม่หยอดให้เต็มดอกด้วยนะคะ เพราะว่าอยากจะเห็นสีขาวตรงกลีบใบด้วยนะคะ แต่ถ้าใครจะลองหยอดแบบว่าให้มันแดงหมดเลยก็ได้นะคะ อย่างดอกนี้ซอลองหยอดให้มันแดงหมดเลยค่ะ แต่รู้สึกว่าไม่ค่อยชอบนะคะ ซอก็เลยตักออกดีกว่าค่ะ มีสีขาวปนมาด้วยตรงกลีบนะคะ จะสวยกว่านะคะ และหลังจากนี้นะคะ ก็พักไว้ให้เย็นค่ะ ซอก็จะคนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าน้ำตาลจะละลายค่ะ พอน้ำตาลเริ่มละลายแล้วนะคะ ก็จะใส่กะทิลงไป ช่วงที่ใส่กะทิลงไปนะคะ เราก็เบาไฟลงนะคะ ใช้เป็นไฟกลางๆ ค่อนข้างอ่อนนิดนึงค่ะ เพราะว่ากะทิจะได้ไม่แตกมันนะคะ ขณะที่รอให้น้ำกะทินะคะ ร้อนขึ้นมาอีกรอบนึง เราก็จะมาแกะ กุหลาบมะพร้าวนะคะ รอค่ะ ทุกคนคะ ตอนนี้คือกินได้เลยนะ อร่อยค่ะ มันจะออกหวานๆ มันๆ หอมๆ แล้วก็แบบกรึบๆกรึบๆอะค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ พอกะทินะคะ เริ่มร้อนขึ้นมาอีกรอบนึง แต่ไม่ได้เดือดมากนะคะ ก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ แล้วก็นำมาเทในขณะที่ยังร้อนๆอยู่เลยค่ะ พอหลังจากที่ซอนะคะ เทลงไปแล้ว ซอก็จะทิ้งไว้สักประมาณ 15 นาทีนะคะ เพราะว่าที่นี่อากาศหนาวค่ะ ที่เกาหลีนะคะ ให้มันเย็นนิดนึงอะค่ะ ให้ตัวข้างบนนะคะ มันมีแบบยางเหนียวๆ เวลาวางสตรอเบอรี่ลงไปนะคะ มันจะได้ไม่จมน้ำค่ะ แต่ว่าเนื้อวุ้นนี่คือยังไม่ได้แข็งนะคะทุกคน แล้วความเปรี้ยวของสตรอเบอรี่นะคะ ก็จะไปตัดหวานนะคะ กับกะทิกับน้ำตาลนะคะ ความเปรี้ยวจะทำให้แก้เลี่ยนค่ะ สตรอเบอรี่ก็เหลือมาจากงานตรุษจีนนะคะ และหลังจากนี้ก็พักไว้ให้เย็นนะคะ เดี๋ยวซอกับพี่ชินออกไปวัดก่อนนะคะ วันนี้พี่ชินจะพาไปทำบุญค่ะ พอกลับมาจากวัดแล้วค่อยมาเป่าเค้กกันค่ะ ซอก็จะมาวัดซูด็อกซานะคะ เป็นวัดพุทธค่ะที่อยู่ใกล้บ้านมากๆนะคะ แล้วก็สะดวกในการเดินทางของซอมากๆนะคะ จะมาวัดนี้เป็นประจำเลยในวันสำคัญไม่ว่าจะวันปีใหม่วันเกิดนะคะ จะมาขอพรตลอดนะคะ จะไม่ค่อยลืมวัดนี้เลยค่ะ คือจะอยู่ในใจเสมอเหมือนรู้สึกว่า อะไรที่มันเป็นครั้งแรกของเรานะคะ เราจะลืมไม่ลงอะค่ะ คือครั้งแรกตอนมาอยู่ที่เกาหลีเนาะ ทุกอย่างมันเริ่มต้นใหม่หมดเลยนะคะ ทั้งอากาศทั้งอาหารนะคะ เรามาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่คือเราก็มาขอพร ให้ท่านปกปักรักษาคุ้มครองเราขอพรในเรื่องการเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักทุกอย่างค่ะ มาขอพรที่วัดนี้วัดแรกเลยค่ะ เลยไม่ลืม ไม่ว่าจะเป็นวันเกิดซอ ซอก็จะแวะมาขอพรท่านเหมือนคิดถึงท่านนะคะ เหมือนท่านก็เรียกเรามาด้วยนะคะ ทุกคน คือ ซอรู้สึกว่าซอลืมไม่ลง ไม่ว่าซอจะไปทำบุญที่วัดไหนซอก็จะคิดถึงท่านอยู่เสมอนะคะ เหมือนคงมีความ แล้วซอก็มีความรู้สึกว่า ถ้าซอได้มาที่นี่ก็คงชาติที่แล้วซอคงได้มาอยู่ที่นี่ คงได้มาทำบุญที่วัดนี้นะคะ มันเป็นความรู้สึกที่ดีมากๆเลยค่ะ เวลามาวัดนี้นะคะ และตอนนี้ก็ไหว้เสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นเทียนค่ะ เทียนเล่มนี้นะคะ ก็ 5,000 วอนค่ะ 100 กว่าบาทนะคะ เขียนชื่อของเราแล้วเราก็ไปจุดค่ะ จุดแล้วก็ขอพรต่อหน้าโบสถ์นะคะ ต่อหน้าวัดเนาะ เนี่ยเราก็ขอพร พอขอพรเสร็จเราก็เข้าไปวางไว้ด้านในนะคะ รวมกับคนอื่นๆนะคะ เสร็จค่ะทุกคนค่ะ มีที่เที่ยวเยอะมากนะคะ ที่เดิน แต่นี่คือซอพามาบ่อยเนาะ แล้วซอก็ถ่ายให้ดูแบบสั้นๆนะคะ ตัดออกตัดออกนะคะ เพราะว่ามาบ่อย แต่ถ้าทุกคนมาเที่ยววัดนี้ หูย เดินเป็นชั่วโมงนะคะ กว่าจะเดินมาถึงยอดเขานะคะ วัดอยู่ยอดเขานะคะ โอเค ตอนนี้เราก็กลับบ้านกันนะคะ
ลิงใช่ไหมครับ อะไร ไฟเบาๆ
กินเส้นดีใช่ไหมคะ
อ๋อต้องอยู่ยาว
อายุยืนยาว
เออ
이게 그때 대천서 붙여온 거. 아, 참, 어디 작년에
ห้องนอนห้องนอน
호농안에서 붙여온 거 이거. 그게 여저 그렇게 싱싱하게 있는 거야.
ทุกคนคะ เราก็จะมาเป่าเค้กกันนะคะทุกคน เค้กน่ากินมากๆเลยค่ะ
이거 여기만
ฮะ โอ้แบบนี้
이거 먹는 거잖아.
เทียนเอานี้เอาค่ะ โอเค
아이 몰라.
ว้าย
깜 짝 이야.
아 버 지 식당 불 꺼주세요, 아빠.
불 꺼주세요?
네.
어, 알았어.
โอเค
생일 축하합니다. 생일 축하합니다. 사랑하는 서연이 생일 축하합니다. 한 번 더. 생일 축하합니다. 생일 축하합니다. 사랑하는 우리 아기 생일 축하합니다. 뿅뿅.
이게 있구나.
어, 푹푹 없어요. 빵.
뽕뽕.
같이요.
불어요.
잠깐만요. 엄마 아빠 없어요.
불어, 불어.
그래
아빠 같이요.
불어, 불어. 어.
1, 2, 3.
불어.
아이고, 잘했어요.
잘하네. 아이고 맛있겠다. 아이고 잘하네.
자, 오빠가 해줄게.
โอเคแค่นี้ก่อนเนาะ 이렇게
어, 어, 어.
오, 오 예뻐. 여보 ทำสวยๆ 여보
그렇게
여보 สวยที่สุด
크게 잘랐어?
엄청 예쁘다. 와,
오케이.
ทุกคนน่ากินมากเลยค่ะ เค้กสวยมากโอเคเอา
이거
เดี๋ยว
우리 둘이 먹어.
เอาออก มา
너무 많아.
ทุกคนเราจะมาชิมเค้กกันนะคะพ่อปู่แม่ย่าชอบอึมมกยครั้งแรกเค้กวุ้น
아, 맛있겠다.
맛있어.
맛있어? <laughs>
음.
짠, 여보 짠.
짠, 생일 축하해, 여보.
사랑해. มันไม่ทันเคี้ยวเลย อร่อยเลยค่ะทุกคน
아, 맛있다.
แค่แตะลิ้นเฉยๆอ่ะ อร่อยแล้วอ่ะ
이거 หอมกะทิ
หอมกะทิเพราะว่าอีกแบบโคโคนัทอร่อยมาก แล้วก็ได้เคี้ยวทุกคนค่ะ หวานหอมค่ะทุกคนหวานหอมแล้วก็ได้เคี้ยวมะพร้าวนะคะ
아, 아빠 잘 드시네. <laughs>
맛있다. 세상에서 제일 맛있는
세상에서 하나뿐이 없는 케이크요.
อันเดียวไม่พอค่ะทุกคนเราต้องไปกินเพิ่มอีกต้องไปกินเพิ่มอีก ต้องเสียงพ่อปู่
อร่อย
อืม 소연 잘하네?
잘하네.
이거 먹어.
이거 내일 먹자. 아, 맛있다. 엄청 여기는 고소하고 여기는 달고.
지금 통에 넣어놓을까, 여보? 이거 통에 넣어놓을까? 깨.
그냥 이렇게
냅시디.
내 치워서.
그래?
ค่ะก็เป็นของขวัญวันเกิดนะคะ จากพี่ติ๊กนะคะ แล้วก็ครอบครัว ขอบคุณมากๆนะคะพี่ติ๊กขอบคุณค่ะ พี่ติ๊กที่ส่งการ์ดมาให้ซอเยอะๆอะค่ะทุกคนค่ะที่การ์ดเต็มอยู่ในห้องเต็มไปหมดเลยอะค่ะคือพี่คนนั้นนะคะพี่ท่านนั้นนะคะ แล้วก็มีของขวัญของพ่อปู่แม่ย่านะคะ ช่วงปีที่แล้วช่วงเดือนพฤศจิกาธันวาใช่ไหมคะพ่อปู่แม่ย่าก็ได้ของขวัญเหมือนกันนะคะพี่ชินก็ได้ค่ะ แล้วรอบนี้มาเป็นของซอนะคะพี่เขาก็ส่งของขวัญมาให้อีกนะคะ อันนี้ของพี่เขาส่งมาจากอเมริกาค่ะกล่องใหญ่มากๆเลยนะคะวันนี้ซอจะพาทุกคนมาแกะค่ะ แล้วก็อีกกล่องหนึ่งที่กำลังแกะอยู่เป็นของพี่ฝนแม่น้องเฟิร์สขอบคุณมากนะคะพี่ฝนแม่น้องเฟิร์สขอบคุณค่ะค่ะ แล้วก็ขอบคุณพี่ติ๊กด้วยนะคะสำหรับของขวัญวันเกิดขอบคุณมากๆค่ะพี่ค่ะ แล้วก็ซอนะคะ ตื่นเต้น ซอนะคะ เมื่อเช้าเนาะโพสต์รูปเค้กแล้วก็โพสต์แจ้งพี่ๆน้องๆนะคะ ว่าเป็นวันเกิดนะคะ แล้วก็มีพี่ๆน้องๆนะคะ คุณลุงคุณป้านะคะอวยพรให้ซอเยอะมาก จนซอตกใจตอนแรกซอเห็นยอด คอมเมนต์นะคะ ตอนแรกออกไปวัดกับพี่ชินแล้วไปเห็นยอดคอมเมนต์30,000ตอนแรกซอนึกว่าคนดู30,000ซอก็เลยดีใจนะคะ แต่พอไปดูดีคอมเมนต์
많이 해줬어. 그리고
30,000ตกใจมากค่ะ แล้วก็รู้สึกดีใจมากๆนะคะ
생일 축하 한다고 막 몇만
ดีใจจนน้ำตาไหลนะคะ ตอนนั่งรถไปวัดกับพี่ชินนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ ทุกปีพี่ชินขอบคุณกับซอสองสามรอบแล้วนะคะ ก็ขอบคุณ ตลอดเลยเวลาถึงมีช่วงเทศกาลวันเกิดใครในบ้านนะคะ รวมถึงของซอด้วยนะคะ ทุกๆคนก็จะอวยพรให้ตลอดเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณของขวัญในปีนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณคำอวยพรอีกรอบนึงนะคะ จากพี่ๆน้องๆ แล้วก็คุณลุงคุณป้านะคะ ทุกคนเลยค่ะ ขอให้
와,
คำอวยพรที่
우와,
ทุกคนนะคะอวยพรให้ซอกับครอบครัวนะคะ
나 바 르는 거 지.
ส่งกลับไปถึงทุกคนด้วยเช่นกันนะคะ ขอให้ส่งกลับไปส่งกลับไปขอให้ทุกคนได้รับนะคะ
이거 그냥 이대 로 싸갖고 가야겠다.
เช่นกันนะคะ พี่ขอบคุณมากๆค่ะพี่ๆน้องๆขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาแกะของขวัญกันนะคะ ตอนนี้เปิดจนจะเสร็จแล้วนะคะเพราะว่าซอพูดนานไปหน่อย
이거 나 바르 는 거 지.
<laughs> อันนี้เป็นแกะก่อนนะคะ เป็นของขวัญจากพี่ฝนแม่น้องเฟิร์สค่ะ ขอบคุณนะคะ หลังจะแกะกัน เดี๋ยวซอจะบอกครอบครัวนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง นี่น่าจะเป็นของพ่อกับแม่ค่ะเอามาปะคือเซลเดน้ำมันผัก
ขอบคุณค่ะ 이거 아 파. 이거 바르는 거잖아.
ขอบคุณนะ
สำหรับพี่ๆน้องๆนะคะ ที่ตั้งใจอยากจะส่งของขวัญมาให้ หรือว่าอยากจะส่งของกินของใช้มาให้นะคะ ด้วยความรักและความคิดถึงนะคะ ซอและครอบครัวนะคะ ขอขอบคุณน้ำใจจากตรงนี้มากๆเลยนะคะ แล้วก็ขอโทษจริงๆที่ช่วงหลังๆมาซอไม่ได้ให้ที่อยู่ที่เกาหลีนะคะ กับใครเลย เพราะว่า ช่วงก็คือซอเคยให้ไปแล้วมีพี่ๆน้องๆส่งมาแล้วของบางกล่องนะคะ มันไม่ถึงซอเลย เพราะว่าอาจจะเขาตรวจแล้วมันไม่ผ่าน อาจจะมีเมล็ดผัก หรืออาจจะมีของกินที่เขาไม่อนุโลมอะค่ะ ซอก็เลยรู้สึกแบบเสียใจทุกครั้งเวลาที่ได้รู้ข่าวนี้นะคะ คือของมันไม่มาถึงเราค่ะ ก็เป็นห่วงนะคะ ทั้งค่าส่ง ส่งมาที่นู่นจากไทยมาที่นี่ค่าส่งก็แพงมากๆนะคะ แถมค่าซื้อของตั้งใจส่งมาให้อีกทุกอย่างคือความตั้งใจความปรารถนาดีแต่มันไม่ถึงเรานะคะ ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ ซอก็เลยอยากจะมาแจ้งพี่ๆน้องๆว่าเอาอย่างนี้นะคะ ถ้าวันไหนนะซอได้กลับไทยเดี๋ยวซอจะเอาที่อยู่ให้นะคะ เป็นที่อยู่ที่ไทยรับรองว่าถึงที่บ้านแน่นอนค่ะ แล้วก็ได้รับทุกชิ้นเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็2กล่องนี้นะคะ เป็นของพี่ติ๊กกับของพี่ฝน ก็พี่สาวทั้งสองท่านก็มีที่อยู่ของซอเนี่ยมานานแล้วนะคะ ก็เลยได้ส่งมาให้ค่ะ
ดีเลยนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะพี่ฝนแม่น้องเฟิร์สขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ แล้วก็จะมาแกะของพี่ติ๊กนะคะ ลูกติ๊กเอาป่ะลูกติ๊ก
ลูกตี
룩
ลูกติ๊ก
룩
เอาป่ะจิก โอ้โห
어머나. 와.
ขอขอบคุณ
야채, 야채, 야채.
ขอขอบคุณรถนะคะ พี่เขาส่งรถมาให้ซอค่ะ ขอบคุณรถนะคะพี่ติ๊ก รถคันใหญ่มากๆเลยค่ะ
와, 대박.
반대로.
ล้อรถค่ะทุกคน โอ้โห
저 가만히 있어.
ก็เป็นรถที่ดีมากๆนะคะ เพราะว่า ซอทำขายผักใช่ไหม แล้วก็ไว้เข็นลากผัก เก็บผักจากสวนเอามานั่งมัดนะคะ ขอบคุณนะคะพี่ติ๊กขอบคุณมากๆ เป็นของขวัญชิ้นใหญ่มากๆเลยค่ะ ตื่นเต้นขอบคุณนะคะพี่
어, 이렇게.
แล้วก็ได้ใช้ในชีวิตด้วย ได้ใช้ในบ้านจริงๆด้วยค่ะ
와, 바퀴가 커서 좋다.
ก็มีของขวัญอีกอันนึงนะคะ เป็นของพี่ติ๊กเหมือนกัน
야, 이거 설명서.
ถุงสุดท้ายแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแกะถุงนี้กันนะคะ พี่ติ๊กขอบคุณค่ะ มันคือเซ็ตอาบน้ำค่ะทุกคน ขอบคุณพี่ติ๊กนะคะ ขอบคุณค่ะ
화장품, 화장품,
아이고, 생일 선물.
ไปทั้งพุ่ง
응.
화장품.
มันไม่ใช่ มันคือเครื่องสำอาง
자,
ไอ้กูน่ารักมากเลย อ่ะ
아유, 우리 애기 씻어 잘.
ขอบคุณค่ะโยโบชอบอันนี้
아이고, 라벤더 향이다. 음.
อาบน้ำเสร็จแล้วก็ทา
내가 이거 오일을 잘 바르거든, 뭐.
어, 우리 애기.
อันนี้น่าจะเป็นน้ำมัน oil เนาะ อาบน้ำเสร็จแล้วก็ทานะคะ ขอบคุณพี่ติ๊กนะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่ฝนด้วยนะคะ พี่ฝนแม่น้องเฟิร์ส แล้วก็ขอบคุณคำอวยพรจากพี่ๆน้องๆนะคะ ที่เข้าไปอ่านแล้วนะคะ ก็มีความสุขมากๆ แล้วก็มีกำลังใจมากๆเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ติดตามกันมาตลอดด้วยค่ะ แล้วก็โปรดรักพวกเราแบบนี้ตลอดไปด้วยนะคะ โอเค วันนี้นะคะซอกับครอบครัวก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
고맙습니다.
근데 이거 바퀴 터지면 어떡하지?
이거 고물 저기 철물점 아니.
떼고 오면 돼.